ลดสวนกระแสของแพงเม็ดมะม่วงทอดเกรด เอ ทิศทางไทย เม็ดใหญ่จัมโบ้เคี้ยวเพลิน ปกติ หนึ่งห่อ ห้าร้อย กรัม ราคา สองร้อยสามสิบเก้า บาท พิเศษเหลือเพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ทีนี้ มาจบเรื่องนั้นแล้วนะ
ค่ะ
มาต่อเรื่องที่สองของเราแล้วนะครับเรื่องของอันต่อเนื่องกันมานะครับ
ค่ะ
จริงๆก็ต้องบอกว่าตั้งแต่ข่าววันที่นายกจะไปแล้วล่ะนะครับเนี่ยไอ้ข่าวเรื่องเพชรซาอุเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
หรือ บลูไดมอนด์เนี่ย
อืม
ก็ มากลับมากลับมาอีกแล้ว
อืมเอาเอาเป็นว่าเรื่องนี้เนี่ย
นะครับ
ถ้าเกี่ยวข้องกับซาอุอะเราขอใช้คำว่าเพชรซาอุ เราอย่าใช้คำว่าบูไดมอนด์เพราะว่า
อ่าอ่าใน ในที่นี้
บูไดมอนด์เนี่ยเอาจริงๆ คุณผู้ชมคือมันเป็นเพชรสีน้ำเงินที่มันไม่ได้มีแค่เม็ดเดียวบนโลกค่ะคุณผู้ชม แล้วก็มันมีเยอะมาก แล้วก็มีหลายตำนานในเรื่องของเพชรที่ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของเพชรซาอุเลย
อ่าอ่า
ฉะนั้นอย่าเอามาตีกัน
เออถูกอันที่น้องปนาพูดน้องปนาพูดอะถูกอันที่หนึ่งแล้วแต่เดี๋ยวเราไปให้ดูกันก่อนว่าเนี่ยมันมีประเด็นอะไรบ้างนี่เอาเอาแบบล่าสุดคัดมาเฉพาะ
<laughs> อย่าเอามารวมกัน อืม
ไอ้ที่อยู่ในโซเชียลมีเดียเนี่ยหรือในทวิตเตอร์ไม่เอานะ
ค่ะ ค่ะ
เอาเฉพาะที่แบบว่าเป็นคนที่ ที่ เรียกว่ามีอิทธิพลอะนะอ่ะให้ดูกันไปทีละอันก่อน
ค่ะ ดูดูโพสต์ก่อนนะคะ แล้วเราก็จะมาขยายความต่อ
อ่ามีไหมไล่ไล่ดูก่อน อ้าวอันนี้อันนี้เห็นไหม อันนี้เป็นการนำเสนอข่าวของข่าวสดออนไลน์
ค่ะ
นะครับเนี่ยนะฮะเรื่องของ เจ้าหน้าที่เรื่องของคดีอ่าผมไม่อ่านแล้วกันนะครับเนี่ยเนี่ยเรื่องของคดีเรื่องของ
อืม
นี่นะฮะอ่าก็ พยายามจะเหมือนกับ ก็เรียกอะไรนะ คุยอะไรนะคุยคุยแผลนะอ่าหรือเปิดเล่า
อืมเพื่อจะเอาจุดนั้นจุดนี้มาบัฟกันอะไรประมาณนั้น
ไม่ไม่ไม่อย่าไปพูดแบบนั้นนะอ่าคือคือก็อาจจะทำหน้าที่เหมือนกับว่าอ่ะเรื่องนี้ทำไมมันเกิดเหตุถึงทำให้มันเกิดความบาดหมางขึ้นก็อ่านะอ้างว่านี่เป็นการนำเสนอข้อเท็จจริงแต่จริงก็คือพยายามที่จะสะกิดแผลซึ่งมันจะสมานแล้วเนี่ย
<laughs> อืม ค่ะ
ให้กลายเป็นประเด็นขึ้นมาอีก
อืม
นะครับนะอ่าก็แต่ก็เป็นข้อเท็จจริงนะครับนะข้อเท็จจริง นะฮะอ่ะนี่คือนี่คือการนำเสนอ
แต่ว่าจากจากจากสองบรรทัดแรกเนี่ย
ผ่านผ่าน อืม
จริงๆก็ไม่ได้หายนี่คะอันนี้ก็ต้องให้หลายๆคนไป
ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาไล่รายละเอียดกันเดี๋ยวเรามาไล่รายละเอียดกันนะครับเนี่ยมันมีทั้งเรื่องทั้งเรื่องเพชรทั้งเรื่องที่เจ้าหน้าที่โดนมาเสียชีวิตนะฮะอ่ามันหลายเรื่องมันซับซ้อนครับเรื่องนี้นะฮะมันซับซ้อนอ่ะ
อ่า อืม อืม อ่ะ ไปโพสต์ต่อไปค่ะ
สองอ่าไปดูต่ออ่านี่ อันนี้เลย จริงๆก็เขาเซ็นเซอร์ไว้แต่ท่านผู้ชมก็รู้อยู่แล้วล่ะ อันนี้หนักเห็นไหม
อืม
นี่เนี่ย บอกเลยว่าไม่คืนเพชร
แล้วเราไปเอาของเขามาเมื่อไหร่
เออ
แล้วแล้วตกลงว่าอยู่ในประเทศไทยจริงๆหรืออะไรอย่างนี้
เออ แล้วก็อันนี้ย้ำไปเลยนะครับว่ามีเนี่ยอย่างที่น้องปูนาบอกอ่ะนี่อันนี้คือตอบย้ำไปเลยว่าเป็นคดีบลูไดมอนด์
อืม
นะซึ่งน้องปูนาบอกแล้วว่าจริงๆเราจะไม่เรียกว่าบลูไดมอนด์นะเราจะเรียกคดีเพชรซาอุ
ถ้าจะต้องใช้คำว่าเพชรซาอุ
อืมนะครับอันนี้ก็คืออ่ะผมเอ่ยชื่อไปเลยแล้วกันนะครับของ
อืม
Voice ที วี
อืม
นะครับซึ่งก็ท่านผู้ชมก็รู้อยู่แล้ว Voice ที วี ใครกำกับดูแล นะครับอ่ะ
อืม อ่ะไปค่ะ
ไปดูต่อ อันนี้ผมไม่น่าเชื่อ คือไม่น่าเชื่อนะครับเนี่ย ก็คิดว่าอยากจะนำเสนอนะครับเรื่องราว เรื่องเล่าในอดีตนะฮะ
แต่ก็
แต่ประเด็นคือเนี่ยอ่ะ
ไปเอาภาพ
ภาพซึ่งเดี๋ยวน้องปุณาจะอธิบาย
เพชรอันนี้มา ว่าจริงๆแล้วที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในภาพนี้นะคะต้องบอกก่อนว่านี่ไม่ใช่เพชรซาอุไม่ใช่
ไม่ใช่บลูไดมอนด์ด้วย
ไม่อ่าเป็นเป็นบลูไดมอนด์ค่ะเป็นเพชรสีน้ำเงินก็คือบลูไดมอนด์เป็นเป็นเป็นชื่อของเพชรตระกูลเนี้ยนะคะ
อ่า แต่ไม่ใช่เพชรที่เกี่ยวข้องกับคดีเพชรซาอุ
ไม่ใช่
อ่าอ้าวอย่างนี้แล้วกันอ่านี่นะครับเอาไปอีกครับ
อืม
อ่าอันนี้ก็ไม่น่าเชื่อเหมือนกันนะครับ
ก็เอารูปเดียวกันมาเลยนะคะ
ไป ไป
ไปแชร์โพสต์ของคุณจักรภพเพ็ญแข
แชร์โพสต์ รู้จักไหมคุณจักรภพเป็นแข
โอ้ยก็
คุณจักรภพเป็นแขก็เป็นหนึ่งนะครับในบรรดาเมื่อก่อนผมเคยเคยเจอนะเคยคุยนะ
ค่ะ
อ่าแต่ตอนหลังก็กลายเป็นร่วมกับสังฆกรรมกับพวกกระบวนการล้มเจ้าแล้วก็หนีไปแล้วนะครับโดนคดีหนึ่งหนึ่งสองแล้วก็ไปพยายามจะไปเขียนนะครับเรื่องเกี่ยวกับเนี่ยแหละคดีเนี่ยบูไดมอนด์นี่แหละแล้วก็เอารูปมาก็เป็นรูปเดียวกันกับที่มดดำเนี่ยซึ่งน้องปุณาบอกแล้วว่าอันนี้ไม่ใช่
อืม อืม ใช่ อันนี้ไม่ใช่เพชรซาอุ
ไม่ไม่ใช่เพชรซาอุอ่ะโอเคครับนี่
ค่ะ แล้วก็คนที่แชร์นะคะก็
เป็นผู้ก่อตั้งกลุ่มแคร์
อืม
นะครับเป็นกวีหรือไม่ใช่เป็นนักเขียนซีไรต์นะฮะเป็นนักเขียนซีไรต์ ซึ่งก็ต้องถือว่าเป็นคนที่ ชอบออกมาแสดงความคิดเห็นวิพากษ์วิจารณ์การเมืองอยู่บ่อยครั้งนะครับ
อืม ค่ะ
แล้วก็มีคนติดตามอยู่ในระดับหนึ่ง
อืม
เอา
อ่ะไปมีมีไหมคะ
มีอีกไหมมีอีกไหม
มีอยู่เหมือนกันนะเห็นก็มีกัน
เอาอันนี้อีกเห็นไหม นี่มาเหมือนกันแต่ไม่รู้คนละคนละคนละรูปเลย
คนละรูป อันนี้ก็ไม่ใช่
ไปเอาอะไรมาเนี่ย
อันนี้ก็ไม่ใช่เพชรซาอุอีกเหมือนกัน
เออเห็นไหมครับอันนี้คือเป็นเป็นเพจนะครับเนี่ยชื่อตามที่ท่านเห็นอยู่นั้นนะครับแล้วครับ
อันนี้ก็ไม่ใช่ อืม อ่ะต่อไปเลยละกันค่ะ
อ่าอ่าอะไรฮะอ่า มีไหม เอาไม่เอา
อันนี้ก็เป็นบทวิพากษ์วิจารณ์การอ่ะก็มีคนมาชี้แจงนะมีคนเริ่มมาบอกแล้วว่ามันไม่ใช่นะรูปที่เอามาลงนะ
อ่าอ่าอ่าโอเคโอเค อืม
อ่าป้าไม่มี Google หรอครับอะไรประมาณนั้น
โอเคโอเคเออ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 เอา
อ่ะถัดไปค่ะ
นี่ เมตตาดีเขาก็บอกว่านี่เขาเฉลยแล้วเดี๋ยวน้องกุณาลำดับต่อไปจากนี้เลยว่ามันคืออะไรยังไงโฮปเนี่ยนะฮะแล้วก็บลูไดมอนด์แล้วก็
ได้ค่ะ ค่ะ ต้องบอกก่อนนะคะว่าภาพที่เห็นอยู่นี้นะคะจริงๆเนี่ยภาพนี้ไม่ใช่เพชรซาอุค่ะเพชรชิ้นนี้นะคะชื่อว่า
อืม อืม
Hope Diamond แล้วก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเรื่องของเพชรซาอุเลยแม้แต่น้อยค่ะ
อืม ครับ
และ Blue Diamond นี้นะคะที่ลือกันน่ะบอกเลยว่าซาอุก็ยังไม่รู้เลยว่าหน้าตาเป็นอย่างไร
อืม
นะคะไม่มีรูปภาพหรือหลักฐานที่จะยืนยันได้ว่าเพชรชิ้นนั้นมีอยู่จริงหรือไม่
อืม ครับนี่นะ
อืมเขาแล้วก็มีการใส่ภาพแล้วก็บอกเอา Hope Diamond มาเล่นอีกแล้ว
อ่า
นะคะอ่ะ
ซึ่งเป็นเรื่องที่ซ้ำซากนะครับต้องบอกฮะซ้ำซากนะฮะ
ซ้ำซากมากค่ะ
หยับมาเล่นทุกปีแล้วก็เอาภาพเนี้ยมาแชร์ซ้ำกันทุกปีแล้วก็มาพูดข้อเท็จจริงกันทุกปี
ใช่ อ่ะเดี๋ยวคร่าวๆนะคะสำหรับตำนานของเพชรโฮปนิดนึงแล้วกันคุณผู้ชม
อ้าวเป็นยังไงครับโฮป อ่า ครับ
เพชรโฮปนะคะจริงๆเนี่ยเป็นเพชรที่ อันนี้มีอยู่จริงนะคะแล้วก็ยังอยู่ไม่ได้หายไปไหนและก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับคดีของเพชรซาอุเลย
ครับ
แม้ว่ามันจะเป็นตระกูลในเพชรสีน้ำเงินเหมือนกันก็ตามแต่ว่ามันคนละเรื่องกันเลยนะคะคุณผู้ชมเพชรโฮปเนี่ยค่ะมีขึ้นมาเนี่ยเมื่อพ่อค้าชาวฝรั่งเศสค่ะ
อืม ครับครับ
ได้มีการนะคะซื้อเพชรมาพ่อค้าคนนี้ชื่อว่าจองเบปทิสทาวเนีย
อืม
นะคะซื้อเพชรมาเนี่ยในน้ำหนัก หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบหนึ่งหนึ่งหนึ่งร้อยสิบสองมันเป็นน่าจะเป็นทับนะคะสามทับสิบหกกะรัต
ครับครับอืม
นะคะ จากเมืองคอเรอร์แล้วก็เมือง กอนคลาดาประเทศอินเดีย
อืม
ซื้อเพชรมานี้มาจากอินเดียนะคะแล้วก็นำมาถวายค่ะพระเจ้าหลุยที่สิบสี่ในปีคริสตศักราชหนึ่งพันหกร้อยหกสิบแปด
อืม
พระเจ้าหลุยที่สิบสี่ค่ะก็ได้มีการบัญชาให้ช่างเพชรเนี่ยแห่งราชสำนักค่ะเจียระไนเพชรเม็ดนี้ขึ้นเป็นเพชรเม็ด สวยๆเนี่ยขึ้นมา
อืม
รู้จักกันในชื่อว่า Blue Diamond นะคะ of the Crown นะคะหรือว่า
Of the Crown อืม
French Blue นะคะซึ่งก็จะไปตกแต่งค่ะบนสายสะพายอิสริยาภรณ์ของพระเจ้าหลุยที่สิบสี่
French Blue อ่า อืม
นะคะเพื่อสวมใส่ในงานพระราชพิธีต่างๆแล้วก็ตกทอดมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆค่ะแต่คุณผู้ชมคะ
อืม
ก็เป็นเพชรเขาเรียกว่าที่ค่อนข้างมีตำนานแล้วก็
ถึงถึงพระนางมารีอังโตเนตนะครับแล้วหลังจากเกิดปฏิวัติฝรั่งเศสทั้งพระเจ้าหลุยแล้วก็พระนางมารีอังโตเนตเนี่ยถูกกิโยตินนะฮะเพชรเม็ดนี้ก็ว่ากันว่าสูญหายไป
ใช่ อืม ใช่ค่ะแต่ก็บอกว่าแต่ต่อมาก็บอกว่าเออเนี่ยมีการเจอนะคนที่เจอเนี่ยก็คือเจอในปีคริสตศักราชหนึ่งพันแปดร้อยสามสิบชื่อว่าเฮนรี่ฟิลิปโฮฟนะคะซื้อเอาไว้แต่ซื้อไว้ได้ไม่นานก็เสียชีวิตค่ะมันเหมือนแบบว่าเป็นเพชรที่มีอาถรรพ์นะคะคุณผู้ชมหลังจากนั้นก็ตกทอดไปเรื่อยๆก็มีการคนที่ได้
นะครับ อืม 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 อืมอืมอืม
ถือครองเอาไว้ก็เสียชีวิตค่ะเสียชีวิตไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนในที่สุดนะคะปัจจุบันนี้เนี่ยก็เลยกลายเป็นว่า
อืม อืม
อ่าทางด้านของนายฮันรี่นะคะวินสตัน
อืม
ซึ่งเป็นพ่อค้าเพชรชาวนิวยอร์กค่ะก็ได้ไปซื้อเจ้าเพชรโฮปเนี่ยมา
แล้วก็มอบ
แล้วก็มีการมอบให้กับสถาบันค่ะสมิธโซเนียที่กรุงวอชิงตันดีซีค่ะซึ่งก็ทำให้คำสาปที่ใครถือครองก็จะต้องเสียชีวิตเนี่ยก็ยุติลงตอนนี้ก็ยังอยู่ที่
อืม
อ่าเนี่ยแหละค่ะสถาบันสมิธโซเนียนนะคะ
สมิธโซเนียน อ่าของอเมริกา
อยู่ที่สหรัฐก็ บางคนก็มีคอมเมนต์นะบอกว่า
ใครเขาบอกว่าอยากจะไปดูก็เสียเต่าตั๋วเครื่องบินไปอเมริกาก็เห็น
ใช่ <laughs> นะคะ
<laughs> อ่า
อย่าเอารูปนี้มาใช้เพราะไม่ได้เกี่ยวกันกับเพชรซาอุนะคะอ่ะก็ตำนานคร่าวๆค่ะคุณผู้ชม
อ่า ทีนี้ทีนี้มีอีกรูปหนึ่งมีอีกรูปหนึ่งที่เป็นรูปหัวใจเดี๋ยวผมอยากให้ท่านผู้ชมดูอีกอีก
อ่ะอันนี้ก็ถูกเอามาเล่นเหมือนกัน
อ่าน่าน่าน่ามีไหม อันนี้ท่านผู้ชมก็อาจจะคุ้นๆ
นี่ ใช่
ใช่ไหมเออเพราะอะไร เพราะเราอาจจะเคยดูหนังเรื่องนี้
โก้ย โด่งดังไปทั่วโลกใครไม่เคยได้ดูเรื่องนี้ถือว่าแปลกมาก
อันนี้ชื่อว่าเพชร
อืม
Heart of the Ocean
ใช่
อ่าไม่ใช่เพชรที่มีอยู่จริงนะครับท่านผู้ชม
อืม
นะฮะเป็นเพชรที่สร้างขึ้นมาจากในหนังภาพยนตร์เรื่องไททานิก
ใช่ค่ะ ใช่
อ่า
อันแต่ว่าเจ้าเพชรเนี่ยนะคะที่เป็น Heart the Heart of Heart นะคะ of the Ocean เนี่ย
อ่า อ่า
เป็นเพชรที่ถูกสร้างขึ้นมาโดยมีแรงบันดาลใจค่ะมาจาก Hope Diamond นั่นแหละ
อ่านะครับ
นะคะแต่ว่ารูปร่างก็จะไม่เหมือนกันอันนี้ก็จะเป็นเหมือนรูปหัวใจแล้วก็
อ่าที่
ใช้แสดงในภาพยนตร์เรื่องไททานิก
ที่ที่นางเอกสวมอ่ะแล้วก็มีภาพที่มันเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมอ่าเนี่ยเนี่ยอ่า
อืม
นะครับนะแล้วก็ตอนหลังที่เอาไปโยนทิ้งอ่ะในทะเลอ่ะ
อยู่อ่าก็จมอยู่ในมหาสมุทรอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อ่าตอนที่ไททานิกอ่ะนะฮะนี่ก็เป็นเป็นเรื่องอันนี้เป็นหนังนะครับท่านผู้ชมนะถ้าเห็นภาพตะกี้เนี่ยเอาเอาใหม่นะเอาภาพโฮปมาให้ดูหน่อย
อืม ก็ไม่เกี่ยว อืม
โฮปอันแรกก่อนถ้าเห็นภาพนี้นะครับและใครแชร์ไปเนี่ยท่านผู้ชมให้รู้เลยนะครับว่านี่คือ
โฮป
โฮปไดมอนด์นะนะครับแต่ถ้าเห็นภาพที่เป็นหัวใจ
ไดมอนด์
นะฮะอ่ะ
ก็คือ
อันนี้คือไททานิก
ไททานิก
ไททานิกไททานิกไม่เกี่ยวนะครับเออ
อืม
เอออ้าวทีนี้ อ่ะน้องปูนาทิ้งไว้นิดหนึ่งว่า
ก็ ค่ะ
แล้วนะที่พวกนี้พยายามจะโยงแน่นอนพยายามจะกระทบกระทั่งไปถึงสถาบันพระมหากษัตริย์นะครับ
ใช่
อ่าที่สมเด็จพระพันปีอ่า อ่าพระองค์ทรงอ่าสวมอยู่นะครับนะทรงใส่อยู่นั้นเนี่ยไม่ใช่
ใช่ค่ะ
เพชรนะครับ เขาเรียกว่าไพลิน
ใช่
นะครับไพลินสีน้ำเงินหรือซัฟไฟร์
ใช่ซึ่งไม่อยู่ไม่ใช่เพชรก็คือไม่เกี่ยวข้องกันเลย
นะครับ คนละตระกูลกันนะ
นอกจากจะคนละตระกูลในเรื่องของลักษณะอ่าเขาเรียกว่ามันก็เป็นอ่าแร่อย่างหนึ่งเนาะแร่เพชรอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นพวกไพลินเนี่ยมันจะมีความต่างกันในเรื่องของตรงนี้แล้วเนี่ยยังต่างกันในเรื่องของช่วงเวลาอีกด้วย
ครับครับอ่า น่ะ
ที่วันนี้นะคะเราก็มีข้อมูลมาชี้ชัดกันเลยว่าไม่เกี่ยวกันเลย
อืม
ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเพชรซาอุเลยนะคะ
ครับ
ซึ่งข้อมูลนี้นะคะถูกเปิดเผยเอาไว้ก็คือทางด้านของคุณอักษดังยมนาคนั่นเองค่ะ
ครับ
ซึ่งก็นะคะให้ข้อมูลเรื่องต่างๆเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวค่ะ
ครับ
ก็เลยมีการบอกกันนะคะบอกว่าเพชรเนี่ยถูกขโมยไปในปี สองพัน ห้าร้อยสามสิบสอง
อืม
แต่ภาพพลอยไพลินนะคะ
อืม
ปรากฏขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบ
อืม
ห่างกัน ยี่สิบสอง ปีคุณผู้ชม
คือก่อนยี่สิบสองปีอืมอืม
อืม นะคะมันจะเป็นไปได้หรือที่คดีเพชรบลูไดมอนด์ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง จะย้อนเวลากลับไปปรากฏในปี สองพันห้าร้อยสิบ
อืม
ยี่สิบสอง ปีนะคะคุณผู้ชมมันย้อนกลับไปไม่ได้หรอกนะคะเพราะว่าสมเด็จพระพันปีหลวงเนี่ยท่านสวมพลอยไพลินเนี่ยตั้งแต่ปี
ครับ อืม
สองพันห้าร้อยสิบ แล้ว
อ่า
แล้วคดีเพชรซาอุเนี่ยมันเกิดปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง
อ่า
อืมนะคะ อ่าแล้วก็ทางด้านของคุณอักษดังเนี่ยนะคะก็ได้มีการนะคะอธิบายเอาไว้เบื้องต้นด้วยนะคะบอกว่าสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ในขณะนั้นค่ะทรงสวมสร้อยนี้ออกงานที่สหรัฐอเมริกามาก่อนเกิดคดีเพชรซาอุถึง
อ่า
ยี่สิบสอง ปี จะมีใครขโมยเพชรซาอุในปี สองพันสามร้อย ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง แล้วย้อนเวลาไปถวายสมเด็จใน ปี สองพันห้าร้อยสิบ มันเป็นไปไม่ได้
ครับ ครับอ่า
นะคะ แล้วก็ต้องบอกว่าสร้อย สร้อยพระสอไพลินสีน้ำเงินสมบัติที่เป็นมรดกตกทอดแห่งราชวงศ์จักรีโดนใส่ความว่าขโมยมาจากซาอุทั้งที่เหตุการณ์เหล่านี้เกิดขึ้นหลังจากที่มีภาพเป็นหลักฐานว่าได้ปรากฏตัวสู่สายตาชาวโลกก่อนคดีเพชรซาอุถึง ยี่สิบสอง ปี
ครับอืม
ก่อนจะถูกใส่ความว่าสร้อยพระสอไพลินสีน้ำเงินของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงคือเพชรที่ถูกขโมยมาในคดีเพชรซาอุนั้นอัญมณีสีน้ำเงินเม็ดโตนี้ยังเคยถูกใส่ความว่าเป็นเพชรฝรั่งอันโด่งดังและอื้อฉาวของฝรั่งเศสมาก่อนอีกด้วย
ก็ก็คือโฮปเนี่ยแหละครับที่เราพูดไปแล้วนะครับส่วนส่วนรายละเอียดนะครับ
อืม ใช่ไม่เกี่ยวกันเลย
ของอ่า สร้อยพระสอไพลินสีน้ำเงินท่านผู้ชมลองไปดูในโพสต์ของอาจารย์อัสดางแล้วกันนะครับก็
ค่ะ ใช่แต่ก็คือสรุปว่าไม่เกี่ยวกันเพชรก็คือเพชรค่ะอันนี้คือพลอยไพลินสีน้ำเงิน
ไพลิน ครับอ่านี่แหละครับอ่า
นะคะอ่ะ
นี่เห็นไหมฮะอ่า
แล้วก็เนี่ยค่ะมีโอ้เด็กสามนิ้วนะคะเอาไป
อันนี้เอาให้ดูนะครับนี่
ไปตีความผิดๆกันนะนะคะคุณผู้ชมมันเป็นไปไม่ได้หรอก
นะ อ่า แล้วก็ซ้ำซากนะครับต้องบอกว่าเรื่องนี้คือเรื่องซ้ำซากนะฮะ
มันไม่ อืม แล้วก็ไม่น่าเชื่อนะคะว่าก็ยังมีคนเหล่านี้ไปเชื่อข้อมูลแบบนี้กันอยู่
ครับ
ทั้งที่ข้อมูลความเป็นจริงเนี่ยก็มีปรากฏอยู่ก็ทุกคนก็มีอินเทอร์เน็ตใช้ Google กันเป็นแต่เป็นคนรุ่นใหม่อะไรที่แบบเชื่อข้อมูลข่าวบิดเบือนได้ง่ายเหลือเกิน
อืม ครับอ้าว
โดยที่ไม่ได้หาข้อมูลเลย
อ้าวนี่แหละครับเราถึงบอกนะครับว่าเป็นที่สุดไอ้ไอ้นิทานแหกตาเรื่องบลูไดมอนด์เนี่ยนะฮะมันเป็นที่สุดของความมั่ว
อืม อืม
ของความมั่วซั่วนะครับอ่ะทีนี้
อ่ะ
จบประเด็นที่สอง
มาดูในเรื่องของคดีเพชรซาอุจริงๆกันบ้าง
อ้าวนี่ของจริงแล้วล่ะอันนี้อันนี้เอาของจริงแล้วอ่าของจริงคืออะไร
ค่ะ
นี่ท่านผู้ชมต้องอยากรู้แล้ว
อืม
หรือจริงๆแล้วอาจจะเป็นท่านผู้ชมรู้อยู่แล้วก็
แต่บางคนอย่างหนูเนี่ยเกิดไม่ทัน
เล่า ใช่นับบุญนับบุญสองขวบผมก็อายุเท่าไหร่ผมเกิดหนึ่งหนึ่งอ่ะหนึ่งหนึ่งก็สามสองผมก็อายุประมาณยี่สิบ
อ๋อ
ยี่สิบก็พอรู้เรื่องพอรู้เรื่องแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้อะไรหรอกครับนะฮะไม่ได้แบบว่าตอนนั้นยัง
อาจจะพอเคยได้ยินมาบ้าง ค่ะ
เรียนหนังสืออยู่เลยครับนะฮะอ่า
อืม
นะมีคอมเมนต์มาไหมเดี๋ยวเราก่อนจะไป
อ่ะ ใครมีข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของเพชรซาอุบ้างมาซิมาคอมเมนต์กันพูดคุยเดี๋ยวอ่ะเดี๋ยวค่อยอ่านตอนท้ายอ่ะ
ก่อนจะไปของจริง มีไหมมีไหมตอนนี้หลั่งไหลมาแล้วใช่ไหมเออ
ก็มีมาเล็กน้อยนะคะอ๋อก็จะเป็นลักษณะเหมือนแบบพูดกว้างๆมาว่าเข้าใจจริงๆนะแหละว่าทำไมซาอุถึงเชิญนายกรัฐมนตรีท่านนี้ไปเขามองคนอย่าง
อืม
เขาคนเขามองคน
อืม
มอง ถึงได้รู้ถึงเนื้อในตนของนายกรัฐมนตรีท่านนี้อ่าประมาณนี้ละกันนะคะ
อ๋อ อ๋อ เชียร์นายกอ่า
อ่า
ครับ
อันนี้ก็บางคนก็แบบแหน ก็ไม่ไม่ได้เป็นนะคะเมื่อกี้มีท่านหนึ่งเขาบอกว่ามาแสดงความคิดเห็นมันไม่ใช่ความจริงนะคะ เพราะอ่า อ่าไพลินสีน้ำเงินก็คือไพลินสีน้ำเงิน
อืม อืม
นะคะเพชรบูไดมอนด์ก็คือเพชรบูไดมอนด์เพชรกับไพลินต่างกันนะคะไม่ใช่นะอันนี้ไปสืบค้นข้อมูลใหม่นะคะ
น่า คนละอันกันอ่า ครับอืม อืม
แล้วก็ อันนี้นะคะบอกว่าบันทึกการทูตปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม สถานเอกอัครราชทูตสหรัฐประจำประเทศไทยเผยแพร่ อะไรนะคะมันเป็นวิกิลิสเหรอคะวิกิลิสระบุว่าก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับทูตอะไรเงี้ยเขาบอกว่าประเด็นนี้อาจจะเป็นประเด็นการหมักหมางระหว่างไทยกับกับซาอุช่วงหนึ่ง
อ๋อผมรู้แล้วผมรู้แล้วเออเดี๋ยวเดี๋ยวจะเล่าแล้วจะลำดับให้ฟังอืม
อ่าอ่าเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะคะ อืม
คือคืออ่ะ